กับการมาตากันแล้วนะครับนะวันนี้ กับผมกับบิวแม็คโคร วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับในเด็กว่านะครับนะเด็กกุดบอนะครับ รับปืนเตกับรับปืนเต เดี๋ยวได้เลยนะครับนะ ได้เลยว่าปรับพื้นที่ได้เรียนนะปรับมันจะยกเป็น หรือนะครับนะ นี่ครับ ลงการด้านสั้นเล็กน้อยนะครับนะต้องก็ ปล่อยกันเด็ก ก็ไปกัน สวัสดีทุกคนกันนะครับนะที่ก้าวมาเลย คลิปนะครับนะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับนะที่ได้ก้าวมาเลยคลิปนี้ นี่ครับ ไก่ไก่รุ่นใหญ่นะครับนะไก่รุ่นใหญ่ก็ติดต่อมาได้นะครับนะ ปรับพื้นที่นะครับนะปรับพื้นที่ ดินนี้เลื่อยจากคุดหน้านะครับนะ ถ้าเลยมาแดงข้างบน ว่าอีกฝั่งนี่อีกฝั่งที่ผมอยู่นี่มันจะเป็น ผู้ใดเรียก เพื่อที่จะทำหน้านะครับนะ ครับเป็นป่ายางไปครับนะอยู่บนกวนนะมันเพลงนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในหน้าเลยนะครับนะอยู่บนกวนเลย นี่ครับ นี่พื้นที่ที่เป็นหน้านะครับนะไม่ได้ลงไม่ได้ลงไปใต้เลยครับเนี่ยเลยจะปรากฏร่วมนะครับนะ นี่ครับ มันจะมีกูกลางนะครับนะมีกูกลางตามดาน แล้วก็จะเป็นต่างลุง นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ หลายๆซ่านะครับนะแต่ว่าลึกไม่มากับลึกประมาณ ประมาณเป็นยี่สิบ หรือว่าไม่เกินไม่อาทิตย์แบบนี้ ดีไม่เกินไม่ห้านะครับนะ จะมีกูกลางสามดาน นี่ครับกันหนักล้าง วางต่อบ้านนะครับนะวางวางวางต่อบ้านหนึ่งร่องวิ่งนะครับนะ หนึ่งบนแล้วก็วิ่งล่าง นี่ครับพื้นที่ปรับได้เรื่อยนะครับนะ สภาพโดยรวม บอบอบอพูดได้ว่านะครับนะ ตีแต้ว การได้เรียบร้อยแล้ว อ่าชื่อว่า ใจได้ครับนะ น้ำออกแล้วน้ำออกเก็บลงแล้ว ตีน้อย อันนี้เพื่อใครสนใจนะครับนะเพื่อใครสนใจทำแบบนี้นะครับนะ มีพื้นที่มันกวน ที่มา ทำ ทำหน้าอีทำอ่า ปลูกปักผสมผสานนะครับนะ อ่า สามารถทำได้ เพราะว่าบ่อเดียวพูดไว้แหลกว่านะครับนะ สามารถเอาน้ำมาใช้ในหน้าได้ แล้วก็ ไม่เปลืองพื้นที่นะครับนะ ไม่เปลืองพื้นที่ เราวันนี้เราเพื่อเป็นรากอ่ะเอาไว้แค่ทำอย่างเดียวกับผมมันพุดได้ไม่ถึงห้าเมตรนะครับนะถ้าถ้าถ้าเป็นตาหนามันนะ ถ้าเป็นโบแบบนี้พุดได้ ตัวนี้เราลูกนี้ประมาณประมาณอ่าอ่าถึงหกเมตรกับประมาณนั้นแล้วไม่เกิน แต่ว่าถ้าเราพุดซะ ยีดิบกุยีดิบ ถ้าเป็นพื้นที่กว้างแบบนี้นะครับนะหน้ามันจะไม่เตะตา หน้ามันจะไม่ออกตาเพราะว่า มันอยู่ติดรุ่ง เราพูดแต่ที่งานเม็ดแต่พูดถึงงานเม็ด การทำไม่ได้ลงการปักมานะครับนะ การนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับนะที่ถ้ามาจะ ใจร้าย นี่บักต่อนะครับนะ เนี่ยให้ได้ดูยัง
ถ้าว่าก้าวหกนี่เครื่องไปอันไหนไหม
ได้ครับ
เออคุณคุณคุณไหน
ได้ครับได้
เออ ไม่จับเครื่องไปแป๊บแป๊บหนาบ่ดี
กุด อ่ากุดเบอร์ที่เดิม
อ่ะ คุณคุณแรกก่อนก่อนแรกกัน
ครับ นี่ครับ นี่ จบมาเลยครับนะวางต่อนี่ก็เด็ดนานเลยไม่มีอะไรมาเลยครับนะ บอกว่าผมมาทำตรงนี้ก็หลายวันแล้ว อ่า จอดมั่งต่ำมั่งนะครับนะ วันนี้ผมรถเตี้ยกันรถไถเตี้ยตอนแรก ก็เลยไปตอมรถมั่งเลยมั่งกันเนี่ยครับบอกอะไรมาทำกันเนี่ยครับเรื่อยๆไม่มากเลย เรียมนะครับนะแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่ทำแต่หน้านะครับนะคือเลี้ยงปลาไปในกันนะครับนะที่คุดกูกลางไว้นะคุดกูกลางไว้ กลางกลาง อ่า สามฟังนะครับนะ ก็จะเลี้ยงปลากันไม่ใช่ทำแต่หน้าอย่างเดียว ครับการคลิปนี้ก็ เป็นเรือครับไม่มีได้มานะครับหน้ามาใต้เลยกัน เหมือนเดิม คนที่เข้ามาเลยคลิปนี้แล้วก็ ป้าก็ติดตามกันนะครับนะ ติดตาม ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ผมนะครับบิว แม็คโคร คือได้นำความรู้เล็กๆน้อยๆมากว้างนะครับนะสำหรับคน ที่คิดจะ มีที่ดินที่คิดจะขุด มาไปกู้ไปขุดได้แบบนี้นะครับนะ การกว้างกัน เพื่ออะไรที่ผมแล้วก็ได้มีความรู้เล็กน้อยๆนะครับนะ ศึกษาต่อไปกู้นะครับนะถึงไม่ใช่ผมก็เคยก็ได้กันได้ก็ได้แต่ว่าอยู่กลางบ้านตานะครับ ว่าตับปันนูปันนี้ผมเลี้ยงมาจากงูจากนี้ก็ไม่ไม่ไม่นะครับนะแต่คือว่ามีความรู้ไปเล็กน้อยๆไปในตามในเลขของโก้นะครับนะแต่ก็นี่ลาดก็ลาวครับสวัสดีครับ